แอร์ภัณฑิลาเล่าที่มาชุดกุหลาบเข้าใจเลยทำไมเพื่อนๆถึงรักดิวอริสรา คู่เพื่อนที่มีแต่ความรักความจริงใจกันจริงๆสำหรับสาวแอร์ภัณฑิลาและว่าที่คุณแม่ดิวอริสราเพราะว่าคู่นี้อยู่กันมาในทุกโมเมนต์จริงๆตั้งแต่เด็กๆวิ่ง cast งานด้วยกันจนตอนนี้เติบโตและกำลังจะมีครอบครัวกันทั้งคู่และล่าสุดแอร์ภัณฑิลาก็ได้โพสต์ภาพชุดวันที่ใส่ไปงานดิวแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆว่ากำลังจะมี baby ซึ่งเป็นชุดกุหลาบสีสวยที่ดิวเป็นคนเลือกบอกให้แอร์ใส่ชุดสีสวยเข้ากับธีมงานดอกไม้อีกหนึ่งความน่ารักใส่ใจของดิวที่เป็นห่วงเพื่อนตลอดซึ่งแอร์ได้เขียนแคปชั่นเล่าไว้ว่าดูน้องกุหลาบเดินแบบรอลงรูปไปก่อนนะคะรูปเยอะมากชุดนี้มี story นะชุดจาก @แมงด้าบูทีมที่คุณดิวเขาเลือกให้ใส่ในวันถูกขอแต่งงานเพราะเป็นชุดที่แอร์รักมากที่คุณดิวเขาบอกว่าชุดนี้แพงนะใส่มางานนี้สิเหมาะกับงานธีมดอกไม้มากไม่ใส่มางานนี้จะให้ใส่ไปงานเขาใหญ่หรือไงความคุณดิวที่น่ารักแบบนี้เสมอคอยดูแลและเป็นห่วงเพื่อนตลอดอยากให้เพื่อนสวยอยากให้เพื่อนดีรักนะคุณดิว @ดิวอริสรา #SaveDiwDate #ดิว happy River Lover อ่านแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมเพื่อนๆถึงรักดิวอริสราและมีเพื่อนเยอะแบบนี้ขอขอบคุณภาพแอร์ภัณฑิลาดิวอริสราภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ